สิบสามพระคารหาสินะมัญชนชยาสนาคตาพุทธาเชวตาวามลังสวานังจตุสัจชาสพังละสังยปิวินสุนาราสภาทันหังคาลาทธโยพุทธาธวิสตินายกาสสเพปฏิกิตาไมาหังมตะเกเตมุนิสลาสีเลปฏิคิตาไมาหังพุทโตธรรมโมธวิโลจเนสังคฆปฏิกโตไมาหังอุเลสัพคุณกะโลหะติเยเมนุลุตโตสาลิพุโตจะทกินกุนทันโย ปิติภาคัสมิงโมคะลานุจวามเกตักินีสมันนีไมหังราสูงอนันทลาหงลากัาสปูจะมหานามูคาสุงวามโสตะเกสตูปิติภาคัสมิงสุริโยอาปภังกะลูนิสินโนสิริสัมปัน,โนุโสปิโตมุนิงปุง,งคบุกมาลากัสปูธิโรมหีสีจิตวะตะโกโสเมหัง เวทเนนินจาปฏิคาจีคุณกะโลปุลโนอังคุลิมาโลจาอุปริณันทสีวารีเทลาปัญจาอิเมชาตาราเตติลาธามะมะเสสาสีติมหาเทลวิชิตาชินาสาวกฯ etc. ติมหาเทลชิตาวันตูชินุลาซาฉรันตาสิลาเตชินาอังคมังคีสุสันติตาลตนังปุระตัอาสิทากิเนเมตสุตะกังทาชังกังปัชโตอาสิวามีอังคุลิมาลกัง คันธ์มูลาปิตันจะอาณาติยาสุตังอากาสิชนังอาสิเซสาปะกาลสันทิตาชินะนาวลสันยุตตาสัตประปาลลังกตาวัตปิติชนชาตาภิรันัตุปทวะอาเซสาวินยัญยันตุอนันตะชินาตชาสาวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชลีชินะปัญชลามัตเันหีวิหะลันตังมหิตเลสัทธาปเรนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภา ت ت ยูจีวามันตุสุขุตุสุรโคชินานุภาเวนัสิตุภัทรุธมานุภาเวนัสิตาลิสังคุสังฆานุภาเวนัสิตันตาโยสันธมานุภาวะปริตุจะรามิชินะปัญชลีติสิบสี่บทสวดภาหุงมหากาภาหงุงสหสมะพินิม,ม,ม,มิตา สาวุธันตังคีเมระขันอุทิตโคลาสะศสณะมลังธานธิธรรมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวัตุเตชัยมังคลานิมาราติเลกามพิยุตชิตะสัพพะละติง คลัมปนาละวะกรมคะขะมะัทธะ,ทะยัขังขันติสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวะตุเตชะยมังคลานินาลาคิลิงคะชะวตะรังตติตันภูตังทาวะคิจัก กะมสะนันนวะสุทารุนันตงังเมตพุสิกวิธินาชิตวามุนินโทตันตชะสาภวะตุเตชะยะมังคลานิอุคิตะคัตคเมมติหัตถสุทารุนันตงังทาวันติโยชนะปะ กุลิมาระวังอิธิขะมะมโนชิตาวามุนินทตันเตชะสาวะตุเตชะยะมังคะลังกันกัตตะวานะกันทะมุทะลังอิวะกัปพีนิยาจินยายะทุกขะทะ ว่าจนังชะนะยกามัจจิสันตินะโสมวิทินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาพวตุเตชะยะมังคลานนะสัจจะวิหายะมัติสัจกะวะทาเกทุงวาทาภิโลปิตะมะนัง อติอันทะพูตังปัญญาปฏิพปะชาลิตโตชิตวามุนินทูตันเตชาสาภวะตุเตชยมังคลานินันโตปนันตะพระสุขันพิพูธังมหิถิงปุตเตนะเทระผู้ชะคเคนะทะมาปยันโตอิทุปะ เถสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยามังคลานิตุคลาหิติชัชขคนีทุทังหัดทังพรมังสุวิธิชุตินิธิกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ทันเตชะสาปวตุวเตชยมังคลาอิตาปิพุทธชะยมังคะลงังอัฏฐคาถา,าอยูวาจานโนท,ทิท่ทีนาทิเนสรารเตมตันทีหิตวานนกบิธานิจุปถวานิมูขังสุขังอคิ ขเมยะนะโรสป,ปัญโยมหากรุนิโกนาโถหิตายะสพพะพานินังปุนเตตวาปาลมีสัพ,พาปัตตสัมโพุคตมังเอตะนะสัจวัชลีนะ โอตุเตชัยยามังคะลังชยันตูโพธิยามุลีสักกาังนัน,นทิวัฒโนเอวังวิเชโยโหหิชยันสุชายามังคะเล อปาลิชิตะปันลังเกสีสีปะทะวิปุคะเลออภิสีกีสัพพุทธานังอคปันตุปโมทติสุนักขันตังสุมังขลังสุพาสุปปาตังสุหุตตังสุขโนสุมุหุโตจะ สุริยันธังพรหมจาริสุปะทักขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขีนางปะทักขีนางมนโนกรรมังปะนีทีเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกตาวาละพันตันถีปะทะักขีเนผะวะตุ สัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทานุภาเวนณสสทธสสุติพวันตุเตีพวตุสัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนณสสทธสสุติพวันตุเตีพวันตุสัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังคานุภาเวนะสทาสุติพวันตุเตสิบห้าปัิถานคาถายาเทวตะตสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโูธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะธานีนะพวันตุปูชิตา สุทิงกาลูเตทธวิหาระมันทะเรเถลาจะมัฏฐานะวะกาจะพิกวูสาลาวิกาธานะปฏีอุปาสากาคามาจะเทสนิคมาจะอิสรลาสป,ปาณภนะูตาสุขิตาพะวันตุเต เชยลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภาวาสังสีทะชาตะอัทโวปะปาติกายินญานิกังทร,รมังวัลังปะทิจะเตสัเพปพิทุกขังสะกะโรตุสังขยัง ทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมะทาราจะบุคคาลาสังโฆตุสมะโควะอัตถายะจะหิตายจะอมิรักขะตุสัมสัทธัมโมสัพพิปิธัมมะจาริโนวุติงสัมปาปุเย ยามะธรรมนีอานิยัปะวีทิเตปะสนาุหตุสัพเพปิปานิโมูปพุทธศาสนีสัมนาทานังปะเวชันตุกาวีเทโลปวัสตุวุธิภาว,วายะ สัตตานังสาม,มิตังนตุมีทะนังมาตาปิตาจะอจัจระชังนินจังลักขังติพุตตะกังอีวังธรรมเนนะลาชาโนปะชังลักขันตุสัพพธา เทวตาอุโยชนะคาหาทุกขปตาจะนิทุกขาอายาปตาจะนิพยาสูกปตาจะนิสกาโหตุสภพปิปานิโนเอตวัตาจะอภิหิสัมภตังปุญญาสัมภ ทังสภีเ,เทวานุโมทันตุสภีพสพะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสันทยาสีลังลัขันตุสันทยาภาวนานิละตาหนตนุนตุคันฉันตุเทวตาคาตาจ็บเจ็บ สุมังคณคาถาโหตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพะเทวตังสัพพะพุทธานุภาเวนะโสดฉีหุนตุนิลันตลังโนตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพะเทวตังสัพพะธรรมานุภาเวนะ สุธีโหตุนิรันตลังหโนตุสัพังสุมังลังรักขันตุสัพสสพเทวะเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสุธีโนตุนิรันตลังสเปพุทธาพระปัตตาปัจิกานันจะ ยำพลังอลา,าลาหันตานันจะตีชนละลักขันพันธามิสัพสูสพีพุทธาพระลปตาปัจจกานันจะยำพลังอาลาหันตานันจะตีชนะรักขันพันธามิสัพสู สัพเพผูธาพระลปตาปัจ,จีกานันจะยังพหลังอรหันตานันจะตีชนะรักขังพันธามิสัพพสูสัพเพุู้าพระลปตาปัจ,จีกานันจะยังพหลังอรหังนันตา อัหังตานันจะเตชนะรักขันพันธามิสภะสูสพีพุทธาพระรัปตาปจิกานันจะยังพระลังอัลหังตานันจะเตชนะรักขันพันธามิสภะสูสเีพ,พุทธา ปะัตาปัจ,จิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะติเชนะนาขังพันธามิสพสูสัพพพุทธาพระปัตตาปัจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะติเชนะ พระโสาปเพุทธาพระปัต อันธามิสัพสูด้วยอนุภาพแห่งสัตจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนภาพรประสูตรภาพรปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโูกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมุนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลภาพปิตาย,ยอดเศรษฐีเยียนยอดเศรษฐีเลียนไหวยครู68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ส,สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประิศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน,น้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอขนบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสธารุ่มส่วนมุนจะเริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปรดปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จจะเริญร,รุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งปวง สมบูรณ์พร้อมด้วยทานาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมาฐานเกิดปัญญายันและ,จะเจริญด้วยจตุรมิตพรพรใจทั้งสีอายุวันนะสุขาภาละเทินขออนุโมทมนาบุญกับข้อครัวโยอดเสียฐีทุกท่าน